ไส้อ่อนย่างโอ้โหเยอะๆจ้า
ไม่ต้องให้เห็นตีนคนหรอกเลยนะ มีโปรตีน ได้ก็ถ่ายนี่
บาร์บีคิว
หอมหวนอุ้ยหอมสามบาทแปดบาทหรอวะใครมีหิวก็ให้มันดูไปเนาะ
ไปถึงโน่นแหละบ้านยายทิมนู่นแหละ
เออ
กูไม่เห็นหิวเลย
มือวะมือคืนไอ้หนึ่งย่างไก่แกงหอมน่ะ อู้ มาเด้อพี่น้อง
อืม เหลืองแห้มๆเลย
เลี้ยงแห้งๆสุกแล้ว ไส้ย่างของเรา ตอนนี้
เน็กไม่มีจานเลยเน็ก
เราจะซอย
เอาเอาหนึ่งเอาช้อนส้อมมาด้วยเด้ออาจารย์มาด้วย
อือหือ
เหลืองแห้ม
หอมฉุยเลยว่ะอุ้ยมีมดตรงนี้อีกแกะ
เออ
มดตรงนี้ก็มีอีกแกะ มดกัดขาคอย นี่ โอ้ย มดกัดขาพี่น้อง หนูย่างร้อนๆจ้า นี
Ja, ja, men
่ อุ้ยกลับด้านเลยพี่น้อง
ใครตะโอ๊ตอ่ะ
หนังท่านแห่งดีป่ะเนี่ย
ตะโอ๊ตถ่าย
บวกกับน้ำจิ้มแซ่บๆนี่มาเด้อ
อีท อีท
ใครจะกินหนูย่าง
เละ อะไรมันมันชื่ออะไรเล็ดเนี่ย
ดูตับมันเด้อ
อีทเล็ด
ตับมันหน่อยเท่านี้นี่ไหนชิมตับมันก่อนมันของแท้ปะเนี่ยใครขโมยตับไปครึ่งหนึ่ง
เดี๋ยว
จะใครจะทันขโ
หนึ่งกินแล้ว
I'm
มย
very, very happy,
อ่าเอา
but